ทำเสร็จพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งมอบอีก 1 คัน กับ REVO 4x4 ยก 4 นิ้ว สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ก็เรียกว่า เก็บงานมา พร้อมส่งอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ไม่ได้เก็บไม่ได้ทำเต็มระบบ ไม่ได้ทำตัวราคาเต็มนะครับทำอีกตัวหนึ่งที่ราคาก็ถูกลงมาอีกประมาณสัก 20,000นะครับสำหรับตัวนี้ REVO นะครับยก 4 นิ้ว 4x4 ปี 2017 นะครับปี 2017 มา confirm ให้อีกหนึ่งคันสำหรับคนที่ ไม่ทันคันก่อนๆเพราะว่าทุกคันที่รีวิวไปคือปล่อยไปหมดแล้วนะครับปล่อยหมดแล้วผมจะไล่เก็บงานทีละคันแล้วก็มาอัปเดตให้ทีละคันเพราะว่ารถกลุ่มนี้รถ 4 wheel เองเนี่ยมันเป็นรถที่มีรายละเอียดที่ต้องเพิ่มเติมกันพอสมควรนะครับถ้าทำไม่จบทำไม่ถึงเนี่ยบางทีก็ลูกค้าขับไปมันก็จะเกิดปัญหา นะครับแต่ส่วนใหญ่คือเราทำมาก็คือจบแล้วนะครับพวกระบบเครื่องยนต์พวกเกียร์อะไรต่างๆเราเช็คมาสมบูรณ์แล้วแล้วแต่สภาพภายนอกนะครับชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยราคาก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเอาแบบไหนซึ่งวันนี้ผมสนนราคาอยู่ที่ 579,000 บาทสำหรับตัวนี้นะครับ เก็บมาบางส่วนไม่ได้เก็บเต็มระบบนะครับถ้าเก็บเต็มระบบก็ 600,000 ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับก็จะมีการเปลี่ยนยางใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับที่พูดถึงเนี่ยคือรถพร้อมใช้นะ แต่ผมพูดถึงว่าออปชั่นเสริมที่บางคนก็ต้องการแบบเอาแบบสำเร็จรูปให้มันดีไปเลยเงี้ยนะครับหรือบางคนก็แบบกลางๆประมาณนี้นะครับกลางๆประมาณนี้ก็เลยจะมา confirm ให้อีก1คันเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงรอก่อนนะครับผมจะพาชมพูดถึงชุดแต่งก่อนนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับแต่หลายคนที่ดูคลิปเก่าอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นรถแบบ pattern เดียวกันที่ผมได้มาประมาณสักถ้ารวม วีโก้แชมป์ด้วยเนี่ยก็จะประมาณ ราวๆ20 คัน นะครับทยอยปล่อยออกไปตอนนี้เหลือตัวเลือกอยู่ประมาณสัก 4-5 คัน นะครับ 4-5 คันซึ่งคันนี้ก็เป็นอีก1คันที่พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วมาดูกันบ้างว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับดูที่มุม 45 องศานะครับ นี่คือความหล่อพร้อมลุยนะครับความหล่อพร้อมลุยแต่งยก4นิ้วก็จริงแต่ว่าดูแล้วไม่เทอะทะนะครับไม่เทอะทะ ดูแล้วลงตัวนะครับอย่างตัวชุดแต่งที่แต่งมาขอทวนนิดนึงนะครับไม่จะเป็นกันชนหน้าไซส์เดียวกันชนหลังเนี่ยนะครับเซตนี้เนี่ยนะครับเซตนี้ Jungle นะครับของพี่เปียกระยองทั้งเซตเลยนะครับก็จะเป็นตัวกันชนหน้า นะครับไซส์เรียวกันชนหลังเซตนี้หมดไป 60,000 นะครับหมดไป 60,000 บาทกันชนหน้าก็แยกเป็นชิ้นเนี่ยกันชนหน้าก็ประมาณ 22,000 ไซส์เรียว 18,000 นะครับกันชนหลังมีอีก 20,000 เบ็ดเสร็จก็เกินครึ่งแสนแล้วนะครับแล้วก็หลายคนว่าราคา 579,000 เนี่ย ซื้อรถใหม่ไม่ดีกว่าเหรอนะครับต้องว่ามันคนละบริบทกันเลยคนละเรื่องกันนะครับรถใหม่รุ่นนี้ก็ ไม่แพงหรอกนะครับประมาณ 674,000 บาทนะครับเกือบ 700,000 แต่ผมบอกเลยว่าเงิน 700,000 ไม่ได้สภาพนี้แน่นอน <laughs> ถ้าไปแต่งนี่ผมเคยคุยกับลูกค้าหลายหลายท่านแล้วนะครับแล้วก็บางท่านก็บอกว่ารถใหม่แค่ 400,000 ผมว่าอันนี้ก็ผิดมหันต์ผิดร้ายแรงนะที่แบบว่าให้ข้อมูลมาแบบนี้ไม่มีนะครับรถใหม่ราคา 4-5 แสนไม่มีแน่นอนสำหรับตอนเดียว 2.8 ดีเซลเทอร์โบ 4x4 diff lock นะสำหรับคนที่เพิ่มเติมข้อมูลมาในคลิปเก่าๆอันนี้ขอพูดถึงนิดนึงนะครับมาแล้วก็ มีแน่นอนอ่ะเมื่อมันยกขึ้น4นิ้วก็จะต้องมีแม่แรงหรือว่าเป็น lift jack นะครับแดงๆคาดในเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณสัก เท่าไหร่ประมาณ 5,000 นะครับ lift jack ก็ประมาณ 4,500 5,000 ตัวนี้เพราะว่าแม่แรงติดรถมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันยกขึ้นทั้ง4นิ้วนะครับชุดยกของ ยูนิคอน Gen 3นะครับยูนิคอน Gen 3นะเฉพาะชุดยกตัวนี้ยก4นิ้วไปก็หมดไปประมาณสัก 45,000 นะครับอยู่ที่อู่ของ PT 4x4 นะครับอู่พี่ป๊อตนะครับ PT 4x4 กาญจนบุรีคือรถพวกนี้ทำที่เดียวกันหมด นะครับทำที่เดียวกันหมดแล้วก็ winch เนี่ยใช้ M8000 ของวอน นะครับใช้ M8000 ของวอน winch ก็จะมีประมาณ 30,000 นะครับ นะประมาณ 30,000 33,000 แล้วแต่ราคาติดตั้งราคาขาย เป็นช่วงโปรโมชั่นก็แล้วแต่ไปแต่ต้องมี 30,000 นะครับบวกลบแน่นอนสำหรับ winch นะครับ แล้วก็ แม็กออฟโรดเนี่ยนะครับออฟโรดตัวนี้นะครับใช้ยาง 33 นะครับเป็น BF ที่ไม่ใช่ยางใหม่นะครับไม่ใช่ยางใหม่แต่เป็นยางที่ดอกยางพอใช้ได้นะครับเพราะว่าถ้าให้ตามเต็มระบบก็คือเพิ่มราคายางเข้าไปอีกพูดง่ายๆนะครับผมแต่งให้เพิ่มให้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวยาง 33 เนี่ยพอดี นะครับจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ เขาเรียกว่าการยกขึ้น4นิ้วนะครับ แล้วก็พวกคอมงคอม้าเนี่ยนะครับ คือทำมาเผื่อไว้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วใส่ยางใหญ่กว่านี้ได้นะ35 37ใส่ได้นะครับแต่ว่าจะสวยแบบนี้ไหม ก็เป็นเรื่องของว่าแล้วแต่มุมมองการแต่งแต่ละคนเพราะว่าผมว่าบางคนซื้อไปใส่ยาง37เนี่ยมันสูงไปนะครับมันสูงเกินไปแต่ว่าผมว่าใส่ยางขนาดนี้กำลังดีนะครับใส่ยางขนาดนี้กำลังดีแล้วก็มี snorkel นะครับ snorkel ของซาฟารีซึ่งเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วนะครับก็ช่วงราคาก็แล้วแต่ติดตั้งให้พร้อมหรือเปล่าหรือว่าเอาไปซื้อติดตั้งเองก็ประมาณ 9,500 ถึง 12,500 บาทนะครับอันนี้คือ ที่แต่งเสริมเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมลืมให้ดูห้องเครื่องนิดนึงห้องเครื่องเพราะว่าหลายคนเอ้ยรถออฟโรดแต่งมาแบบนี้มันจะใช้งานมาหนักมันลุยมาหรือเปล่าสอแต่งมาเยอะๆแบบนี้นะครับหลายคนเอ้ย สอมันรถ ใช้งานมาหนักมันลุยหรือมาหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมเคยนำเรียนไปหลายคลิปคือรถกลุ่มนี้เองเนี่ยเป็นรถ เขาเรียกว่าเป็นรถนำเที่ยวนะครับเป็นรถนำเที่ยวที่ ซาฟารีนะครับหน้าเมืองซาฟารี นะครับเป็นรถที่พานักท่องเที่ยวเที่ยว แต่งเป็นแบบช้างอ่ะพูดง่ายๆนะครับเป็นหลังคาเป็นนั่งบนหลังคาแต่ว่าใช้รถพวกนี้เองไม่ได้ใช้ลุยไม่ได้โซมถึงขั้นแบบว่าเป็นรถที่แบบไปลุยไปแข่งเหมือนที่ผมแต่งไปแข่งนะไม่ใช่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงสร้าง น็อตไม่มีขยับ นะครับน็อตไม่มีขยับ แล้วก็เนี่ยนะครับเพจเดิมๆเป็นปี 2017 นะครับ 2.8 ดีเซลเทอร์โบ 2,755 ซีซี 177 แรงม้า ฉะนั้นแล้วแต่งมาแบบนี้นะครับแรงม้าแรงบิดนะครับระบบส่งกำลังเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเนี่ยเพียงพอนะครับเพียงพอแน่นอนนะสำหรับพี่น้องขาลุยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มผมว่าก็ลุยได้แล้วนะครับเพราะว่าสเปคพื้นฐานที่ให้มาเนี่ยคือเป็นรถสไตล์แบบ ขับเร็วนะครับแรงขับลุยได้หมด จบใน ตอนเดียว 4x4 diff lock คันนี้นะครับแล้วก็รถพวกนี้ไมล์ไม่ค่อยเยอะด้วย ไมล์ไม่ค่อยเยอะ อย่างคันนี้เนี่ยไมล์อยู่ 75,000 โล 75,000 กิโล 75976 นะครับก็ประมาณนี้นะครับไมล์ 6 70,000 80,000 90,000ไม่ได้วิ่งเยอะอยู่แล้วภายในก็ยังดูดีเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลย สังเกตว่าเบาะฝั่งข้างๆเนี่ยแทบไม่มีคนนั่งนะ ครับฝั่งนู้นนะฮะส่วนใหญ่มีแต่คนขับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะนั่งบนหลังคากัน นะครับ เป็นช้างเทียมรถพวกนี้นะครับเป็นช้างเทียมแต่งเป็นช้างเทียม เนี่ย แล้วก็ พร้อมลุยนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับพาร์ทไทม์ นะครับมาพร้อมกับ diff lock หลัง พร้อมลุย 579,000 นะสำหรับราคานี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวราคากลางๆนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ถูกกว่านี้ก็คือ 550,000 นะครับแต่คันนั้นก็คือเอาไปทำเองเลยนะครับไปทำเองก็คืออาจจะไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนของเหลวเองทำสีเองอะไรมาเนี้ยแต่ 570,000 ก็คือมีการล้างนะครับล้างขัดสีแล้วก็เช็คของเหลวให้ส่วนงานสีต่างๆเนี่ยก็มีเพิ่มเติมไปเก็บเพิ่มเติมเอาเองประมาณนี้นะครับก็เลยทำมาหลายราคาแต่ราคาคันนี้นะครับ 75,000 กิโลนะครับชุดแต่งก็ไม่มีถอดอะไรออกนะให้เต็มเหมือนกัน 579,000 นะครับ 579,000 เนี่ยมีการต่อท่อมาแบบคือ ลุยได้อะแต่ยิ่งแต่งเต็มมากนะจริงๆไม่ได้ลุยแบบถึงขั้นแบบ ดูช่วงล่างนะครับถ่ายดูช่วงล่างนิดนึงนะครับเนี่ย ถ้าแบบเอาไปลุยแบบจริงๆนะ เละกว่านี้ เละกว่านี้อันนี้คือแบบ ยังสวยงามยังสวยงามนะช่วงล่างยังดูดำดำดูดันอยู่นะไม่มีสนิมมาเขอะอะไรนะครับ กันชนหลัง ก็เป็นของจังเกิลนะครับคุณเปียระยองเหมือนกันนะครับแข็งแรงมาก แข็งแรงดูยก4 นิ้วเนี่ยเกือบจะประมาณโอ้ประมาณ ความสูงนี่ประมาณ100ประมาณ150ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วลุยได้พร้อมลุยพร้อมจบสำหรับคนที่หาอยู่เล่นอยู่ ไม่อยากจะเสียเวลาไปแต่งเอง แต่งมาให้พร้อมเสร็จสรรพพร้อมลุยซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับเอาไปใช้ในไร่ในสวนหรือไปแต่งเท่ๆเข้าวงการออฟโรดเข้ากลุ่มออฟโรดเนี่ยก็ไม่อายใครแน่นอนสำหรับคันนี้ส.ศักดาก็นำมา confirm นะครับอีก1คันอีก1ราคาหรือว่าใครอยากจะได้แบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันสำหรับคันนี้ 579,000 แล้วก็ จัดเข้าไฟแนนซ์ก็ดูกันที่ ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับจัดเข้าไฟแนนซ์ดูที่ลูกค้าอีกทีหนึ่ง เพราะแต่ละคน รถออฟโรดเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยยอดเต็มนะครับอาจจะมีดาวมาบางส่วนซึ่งขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้เช่าซื้อนะครับแล้วก็หลายคนเป็นห่วงนิดนึงนะครับว่าไอ้สอยกมาแบบนี้เองเนี่ยนะครับตำรวจไม่จับเหรอ นะครับตำรวจไม่จับเหรอมี การแจ้งถูกต้องหรือเปล่าแน่นอนนะครับต้องดูกันนิดนึงนะครับผมอันนี้ไม่ได้เอาเล่มจริงมาแต่ว่านะครับผมจะถ่ายและเล่มติดรถไว้นะครับก็จะระบุชัดเจนเลยว่า นะครับมีการดัดแปลงรับรองน้ำหนักช่วงลงช่วงล่างนะครับยกสูงเสริมแหนบนะครับเปลี่ยนยางนะครับเห็นไหม แล้วก็มีวิศวกรนะครับอนุญาตแล้วก็รับรอง ความมั่นคงแข็งแรง เรียบร้อยใช่ไหม อันนี้คือเขาเรียกว่าถ้าตามภาษารถเขาเรียกว่าลงเล่มนะครับลงเล่มนะครับแต่งเอารถมาลงเล่มเรียบร้อย ขับ บนถนนสบายๆไม่จับไม่ผิดกฎหมายต่อภาษีได้นะครับต่อภาษีได้โอนได้ทันทีลงเล่มแบบถูกต้องแน่นอนสำหรับคนที่อาจจะถามเข้ามา ในหลายๆคลิปก็ตอบในคลิปนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับก็ฝากอีก1คันสำหรับตอนเดียว 4x4 Diff Lock ปี 2017 หรือว่าปี 2560 คันนี้ในราคา 579,000 บาทนะครับแต่งไปมูลค่ากว่า 200,000 บาทที่เล่าให้ฟังนะครับโทรมาหาส.ศักดาปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้ 0997591779 0997591779 นะครับสำหรับเบอร์โทรและก็ ID Line ของส.ศักดานะครับหรือว่าดูที่เบอร์ที่ปกของ YouTube หรือว่าลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับฝากติดตามไลค์ Subscribe และกดแชร์รถทุกคันนะครับที่ ทีมงานของเรามารีวิวด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันคุณภาพคันนี้เช่นเดียวกันสวัสดีครับ